ผมจำเหตุการณ์ ของการนั่งจิบกาแฟที่ มองลอดออกจากหน้าต่าง ห้องพักกลายเป็นหอไอเฟล ที่สูงตระหง่านอยู่เบื้องหน้า และความรู้สึก ที่ปลอดโปร่งเป็นวันที่สดใสท้องฟ้าที่ดูจะ เต็มไปด้วย ความตระการตา และกาแฟ ที่เรากำลังจิบ ด้วยไออุ่น กรุ่นของเม็ดกาแฟที่คั่วบด ด้วยรสชาติแบบฝรั่งเศสทำให้เรารู้สึกถึงความทรงจำที่ ปารีสที่หอไอเฟล ไม่รู้ลืมและนี่คือความรู้สึกที่ผมกำลัง ทบทวนความทรงจำนี้กับพวกเราทุกคน ความรู้สึกที่เรากำลังจะ ได้ สัมผัสกับ กาแฟแก้วโปรด กับการ ดื่มด่ำของชีวิต ที่เรากำลังสัมผัสกับ รสชาติของชีวิตอย่างแท้จริง ความทรงจำที่ปารีสฝรั่งเศสเมื่อ ปี 2018 ที่เราได้ใช้ชีวิต ในการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ของการเดินทางในยุโรปนั่นเอง